เคยไหม อยากนำข้อมูลใน Word มาอยู่ในสไลด์ PowerPoint แล้วบางทีอยากจะได้สไลด์ใน PowerPoint มาอยู่ใน Word เพื่อให้งานมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกเป็นการนำข้อมูลจากใน Word มาอยู่ในสไลด์ PowerPoint ให้เรากด คอนโทรล เอ ก่อนนะคะ ในการคุมทั้งหมดเลย เมื่อเราคุมข้อความทั้งหมดแล้ว เราไปกดที่คำว่า Copy ได้เลยค่ะ หรือกดที่ คอนโทรล ซี ก็ได้นะคะ จากนั้นให้ไปที่ไฟล์ PowerPoint แล้วก็ทำการตั้งค่าหน้ากระดาษ ไปที่ Design นะคะ แล้วก็ Slide Slide Size นะคะ ไปที่ Custom Slide Size นะคะ เราก็ทำการตั้งค่าหน้ากระดาษของเราให้เท่ากับไฟล์ใน Word มันก็จะพอดีอยู่นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า เอ สี่ ได้เลยค่ะ เอาแนวนอนนะคะ กดโอเค เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้กลับไปที่ Home เหมือนเดิม แล้วก็ให้มาที่คำว่า Paste นะคะ กดที่ลูกศรลงมาค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Paste Special นะคะ หรือวางแบบพิเศษนะคะ ไปที่คำว่า Microsoft Word Document Object นะคะ เป็นวิธีการฝังสไลด์ใน Word นะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ข้อมูลใน Word นะคะ ก็จะมาลงอยู่ที่ใน PowerPoint แล้ว จากนั้นเราสามารถขยายตามที่เราต้องการให้มันเต็มหน้ากระดาษได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะสามารถนำข้อมูลใน Word มาอยู่ใน PowerPoint ได้ง่ายๆเลยนะคะ เราสามารถแก้ไขงานได้อีกด้วยนะคะ โดยทำการดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ มันก็จะเป็นรูปแบบไฟล์ Word ของเรานะคะ และทำการแก้ไขข้อมูลได้ตามปกติเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะมีไฟล์ Word อยู่ในสไลด์ PowerPoint กันแล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ถ้าจะให้ออกจากหน้านี้นะคะ ก็ทำการดับเบิลคลิกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะออกจากหน้านี้ค่ะ ก็จะเป็นไฟล์ PowerPoint ตามปกติแล้วนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ อยากจะได้สไลด์ใน PowerPoint มาอยู่ใน Word บ้าง ก็ทำคล้ายๆกันเลยค่ะ เพียงแค่ทำการคลิกขวาที่สไลด์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกด Copy ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่ Word ของเรานะคะ ให้ไปที่คำว่า Home นะคะ แล้วก็กดที่คำว่า Paste เหมือนเดิมค่ะ แล้วไปที่คำว่า Paste Special นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Microsoft PowerPoint Slide Object นะคะ เป็นวิธีการฝังสไลด์จาก PowerPoint นะคะ แล้วกดโอเคได้เลยค่ะ สไลด์ PowerPoint ก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะคะ และเราก็สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามปกติเลยนะคะ ถ้าเราจะแก้ไขก็ทำแบบเดียวกันนะคะ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็สามารถทำการแก้ไขข้อมูลในนี้ได้เลยนะคะ และถ้าจะออกจาก PowerPoint เราก็ทำการดับเบิลคลิกเช่นเดิมค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถนำข้อมูลจากสไลด์ PowerPoint มาอยู่ใน Word ได้แล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ วิธีการฝังสไลด์ลงใน Word มาอยู่ใน PowerPoint แล้วอยากได้สไลด์ใน PowerPoint มาอยู่ใน Word ทำง่ายนิดเดียวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ